เกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณ ศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลียวปิยชน ศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์ธัญโสภาคเกษมสันต์ ศาสตราจารย์นายแพทย์มนตรีกันตบุตร ศาสตราจารย์นายแพทย์สนานสิมารักษ์
จากนั้นคณบดี
ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายจุลพงษ์จันตะ นายเฉลิมริ้วศรีสกุล นายดิเรกผาติกุลศิลา นางสาวเทพกัลยายันตดิลก นายทัชชัยวุฒิจำนง นายนพดลอัจฉริยะวรพงศ์ นายโอภาสเศรษฐบุตร ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายจักรพงศ์ลีลาภรณ์ นางสาวนันทนาอเนกพงศ์ นายพัฒนาโพสุยะ ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต นายกิติชัยศรีปิยารักษ์ นายเกรียงไกรศรีธนวิบุญชัย นายจิรชัยเติมศรีวีรกุล นายชูศักดิ์รัตนอักษรศิลป์ นางสาวทิติวรรณศรีมาเสถียร นายนพดนัยชัยสมบูรณ์ นายพงษ์พันธ์เจริญพงศ์ นายยุทธนาสาวดี นายวีรพงษ์ชัยพุทธ นายศิโรจน์สุขเกษม นายสุภรัตน์สุวัฒนพิมพ์ นายสมยศเสริมศรีพงศ์ นางสาวสุกัญญาชัยทวีทรัพย์ นางสาวสุรีรัตน์ทองเขียว นางสาวสาวลักษณ์ฤกษ์อรุณรัตน์ นางสาวออนอุมาสืบชมพู นางสาวเอื้อมพรทิพย์สมบัติ นายโอภาสพินชัย
พระเจ้ามีความยินดีที่ได้มามอบปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อีกวาระหนึ่ง และ ได้ทราบรายงานว่ากิจการของมหาวิทยาลัยทุกด้าน เจริญก้าวหน้ามาด้วยดีเป็นที่น่าพอใจ ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จในการศึกษา ก่อนที่บัณฑิตจะเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัย ต่างก็ได้รับการศึกษามีวิชาความรู้และประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้ว เมื่อ มาได้รับการศึกษาเพิ่มเติมอีก ย่อมมีความรู้ความสามารถกว้างขวางและชัดเจนขึ้น ดังนี้แต่ละคน ควรจะมีความรับผิดชอบที่จะต้องทำการงานสร้างสรรค์ประโยชน์ต่างๆ ให้แก่ตนและส่วนรวมให้ได้มากและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นสมกับภูมิรู้ การที่บุคคล จะนำวิชาความรู้ความสามารถ ของตนมาปฏิบัติให้สำเร็จผลที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์อย่างแท้จริงได้ จำเป็นต้องอาศัยความเห็นความเข้าใจ ที่กระจ่างแจ่มแจ้งอันเรียกว่าปัญญา เป็นเครื่องชี้ ชัดตัดสิน ปัญญา ความเห็นความเข้าใจชัดนี้ จะเกิดได้ก็เพราะ เฉพาะเมื่อ มีการฝึกฝนที่ถูกและสมควร ซึ่งหมายถึงฝึกการกระทำความประพฤติทั้งปวง ให้อยู่ในระเบียบที่สุจริตดีงาม